เดี๋ยวมันใหญ่เอาไหมบ่ เพาะที่นั่นมันแก่แล้วมันก็สิ
อืม
ร่วนลงเองมันเป็นตัวน้อยๆแล้วทำให้เขียด
โอ้ โอ
มันสิให้ญ่ ลงเปล่าด้วย
บ่บ่ครับพ่อเอ้าหอยเขาให้อาหารแนวนี้บ่ครับพ่อ
อันพักพักทุกชนิดพืชน้ำทุกชนิดพืชบนบก บนบกอันนี้มันนั่น อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์หนึ่งให้เที่ยหนึ่งบ่ครับ
แม่นหัวอาหารอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เสริมมันนะ
เขาเอิ้นหอยทองบ่ครับพ่อ
หอยเชอรี่สีทองเป๋าฮื้อน้ำจืด
หอยเชอ หอยเชอรี่สีทองเนาะครับเนาะ
เป๋า
อืม
เป็นหอยหวานน้ำจืด
แม่นเขาไปใส่ตำบักหุ่งอยู่ครับบ่ครับพ่อ
โอ้ย
หรือเขาไปเฮ็ดหยังกินครับนี่
เดี๋ยวแต่ผู้ใส่แล้วแต่ราคาแพง
บ่ครับ
พ่อแม่พันธุ์มันคู่ละ ร้อยเศร้าหกแปดเก้าสิบ
คู่ละร้อยซาวบ่ครับพ่อ
แม่นตัวรุ่นนี้ก็รุ่นตัวนี้ไม่ละสิบบาท ส่วนมากเขาเนี่ยมันเขาไป
อืม
ขยายพันธุ์ซะก่อน ให้กิน เป็นหอยหวานรสชาติดีคอย และยาต้องเหมือนจืดนะ
โอ้ครับ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ว่าเป็นฝุ่นนะครับสิพามาพ้อกับอาจารย์ อ๋อยอีกรอบนึงนะครับที่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงแค่ปลาไหลนะครับนี่เพิ่นเลี้ยงทั้งหอย หอยเชอรี่สีทองเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับครับมีฉายาเป็น
ครับ
หอยเชอรี่สีทองฉายาอย่างเป๋าฮื้อน้ำจืดหอยหวานน้ำจืด
หอยหวานน้ำจืดเนาะครับเนาะ
แม่น รสชาติอร่อยกรอบหวาน
รสชาติอร่อยกรอบหวานนะครับผม เห็นเลี้ยงหลายแฮงครับอาจารย์นี่มีคนสั่งตลอดเลยบ่ครับอาจารย์
สั่งตลอดสั่งสั่งออนทั้งออนไลน์ส่งทั่วประเทศ
อืมทั่วประเทศก็ส่งบ่ครับเนี่ย
ส่ง
โอ
ส่งเอามาจำศีลไว้ก็ส่งเป็นบักหอยแห้งหอยเขาไงนะคันบ้านเราเอิ้นหอยเขาไง
้ หอย หอยเขาไงเนาะครับเนาะ
แม่นอันนี้พ่อแม่พันธุ์บ่พ่อแม่พันธุ์เบิ่งไข่มันน่ะ
อืม อันนี้คือเลี้ยงไว้ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขายบ่ครับอาจารย์
คล้ายคือกัน
โอ้นี่นะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับอันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ วันนี้วิธีการเลี้ยงมันเลี้ยงเลี้ยงยากบ่ครับอาจารย์
เลี้ยงเลี้ยงง่ายเกินบักหอยไปบ่มี คันคันเลี้ยงบัก คันเลี้ยงบักหอยบ่ใหญ่นี่จะเลี้ยงแนวอื่นสำบาย
<laughs> บ่
หาแต่พืชน้ำมาลงให้มัน
อืม
ก็แค่นี้ จะไปไสก็ไปบาดนี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าแต่มีผักลงผักให้มัน
โอ
พวก้ผักตบ อ่าผักตบ
ผัก
จอกแหน พืชน้ำทุกชนิด บนบกกับการบกคุงใบบอน อ่า เอ่อใบ อย่างยอดตำลึง ยอดมันสำปะหลังกินเบิด
อืม อันนี้นะครับเนาะอาจารย์ครับ ที่ที่ว่าเป็นเนี่ยเนี่ยกับสีทองบ่ครับเนี่ย
แม่เนื้อสีทองเนื้อเหลือง
โอ้ หลายแห่งนะครับผม
หอยเชอรี่สีทองมีสองพันธุ์พันธุ์โกโก้
โอ
หรือพันธุ์สนิ้ม
ครับ
แต่เนื้อเนื้อคือกัน พันธุ์เปลือกทอง เนื้อทอง
พันธุ์เนื้อทองเนาะครับเนาะ
แม่น
รสชาติมันแตกต่างคือความหวานบ่ครับอาจารย์
ความหวานความปล่อยโตอ้วน กรอบหวาน
อืม ครับผม
กินแซ่บ
อืม เห็นว่าราคาบ่ธรรมดาเลยบ่ครับอาจารย์
คันเว้าสองปีที่หลังสองปีหลังเนี่ยก็ กิโลเป็นพัน
กิโลเป็นพันบ่ครับอาจารย์
แม่น เขาบ่ได้ให้ซื้อไปกินนะกิโลเป็นพันหมายถึงเขาซื้อไปเป็นพ่อแม่พันธุ์
อืม
กินลูกกินหลานมัน
ครับผม
<laughs>
ตอนตอนนี้ยังโลประมาณจักบาทครับอาจารย์
ไอ้ โลประมาณสองร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณบ่ต่ำก้ว่าสองร้อย
โอ บ่ต่ำกว่าสองร้อยเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้โอ้เป็นแต่เบิ่งเนาะครับอาจารย์เนาะ พุ่นน่ะโอ้ย นี่ครับ
ต้นกำเนิดมันมาจากทวีปอเมริกาแอฟริกาเนี่ย
อืม
ทวีปแอฟริกา
อันนี้บ่ครับอาจารย์
แม่นหอยสีทอง
โอ้ครับวันนี้อาจารย์ เริ่มต้นอาจารย์ไปเอามาจากไหนครับว่ามามาเริ่มเลี้ยงได้จั่งใดครับ
ก็ซื้อนำทางออนไลน์กันก็ศึกษาใน YouTube
โอ้ครับ
เห็นเขาเลี้ยง
ครับ
เขาเลี้ยงมาเป็นปีแล้วก็เลยมาเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วปีกว่าเลย
ปีกว่าบ่ครับเนี่ย
แม่น
ปีกว่าก็ถือว่า
บ่เริ่มเริ่มเลี้ยงมาปีกว่าแต่บอกหอยหอยตัวนี้มันประมาณห้าหกเดือน พ่อแม่พันธุ์ซุม
พอพันแม่พันหาหกเดือนเนาะครับเนาะเพราะว่าก็ขายออกไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นคือกันบ่ครับอาจารย์
แม่น ขายเป็นรุ่นเป็นรุ่นคือกัน
โอ้
เดี๋ยวแต่ผู้สั่ง เลี้ยงง่ายเลี้ยงบ่หอย บ่เอิ้นกิน
บ่เกินกินนอนปากบ่ได้บ่
แม่นมันบ่คือไก่คือหมู
โอ
คือ้สัตว์แนวอื่นคือ
ครับ
หัวอาหารก็ ให้อาทิตย์ละเทื่อหัวอาหารปลาดุกเฮา
หัวอาหารปลาดุกเนาะครับเนาะ
ถ้าเฮาเลี้ยง สมมุติว่าเฮาเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังมันสิเช้าแลงเช้าแลงให้ให้อาหารมัน อันนี้บ่ต้องอาทิตย์ละเทื่อ
อืม อาทิตย์ละเที่ยเลยบ่ครับอาจารย์
แม่นให้ให้เฉพาะเสริมหัวอาหารมันอาทิตย์ละเทื่อ
อืมมันวันนี้พวก
คัน คันบ่เสริมก็ได้ก็แล้วแต่
บ่เสริมก็ได้บ่ครับ
แม่น
โอ้วันนี้พวกน้ำพวกหยังเราได้เปลี่ยนบ่ครับอาจารย์
น้ำมันก็ถือว่าเปลี่ยนในตัวนี่เป็นสปริงเกอร์แล้ว เฮ็ดน้ำล้นทิ้งนะอยู่หม้องพุ่นหม้อ้งบล็อกพุ่น
โอ
ฮอดเกณฑ์มันน้ำสิล้นดอกก็ซ้ำเปลี่ยนน้ำในตัว
โอ
ตัวนี้บ่ค่อย
้
เปลี่ยนน้ำไม่ได้ดอกตัวนี้เป็นเดือนเป็นเดือนสองเดือนก็อยู่จังซี่ก็ถือว่านี่ล่ะสปริงเกอร์ได้เปลี่ยนให้
อืม เลี้ยงพวกอาหารเราก็อาทิตย์ละสองอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนาะครับอาจารย์
อาทิตย์ละเทื่อ
อืม
คันมีผักคันมีพืชน้ำไม่หลายก็บ่ต้อง บ่มีก็บ่ต้องให้นะ
โอ้
คือลักษณะเลี้ยงหอยเนี่ยมันไข่แล้วมันสิเพาะพันธุ์ของมันเองขยายพันธุ์ไปเรื่อยนี่สิบ่ได้ซื้อเพราะแม่พันธุ์ใหม่ ถ้าเราเลี้ยงสัตว์อื่น อย่างกบอย่างปลาเรากินเบิดแล้วเราต้องไปซื้อลูกอ๊อดมาเลี้ยงใหม่เด้
อื
แม่นบ่เป็นรุ่นเป็นรุ่น
ม ครับผม
เลี้ยงเลี้ยงกบกินกบพอแล้วก็ต้องไปซื้อลูกอ๊อดถ้าเราบ่เพาะพันธุ์เอาเองนะ
ถ้า โอ้ถ้า
อันนี้มันอันนี้ง่ายขยายขยายบ่อนำบ่ทันนี่ ไข่รังหนึ่งนี่สิออกลูกมานี่ ประมาณห้าร้อยถึงพันสองร้อยตัวแล้วแต่รังน้อยรังใหญ่
โอ้ครับผม
ขยายเร็ว
แสดงว่าไข่ไข่ได้ขายบ่ครับอาจารย์
ไข่ขายรังละยี่สิบบาทส่งทั่วประเทศคือกัน
รัง รังหนึ่งกันบ่ครับ
แม่นรัง
อืม
ส่งทั่วประเทศคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับผมขอให้เราจักลัง <laughs> เอาอาจารย์ครับวันนี้ถ้าถ้าไปปล่อยไก่หน้ามันกินพวกเขาพวกหยังบ่
เอาแม่ คือกันกับหอยเชอรี่บ้านเฮาเบิด
หอยเชอรี่ โอ้
ต้องเป็น ต้องเลี้ยงเป็นสัดเป็นส่วนกินเบิดเลยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องเลี้ยงไว้ในบ่อเราเนาะ
แม่นมันตระกูลเดียวกันเฮาเลี้ยงในบ่อเฮาก็ หอยมันอยากมีราคาแน่มันเฮาจับ ขายก็ง่ายจับกินก็ได้
โอ้ครับมันขยายพันธุ์เร็วแฮงเนาะครับอาจารย์
ง่าย แม่น
แสดงว่าแนวนี้เราปล่อยปลามันได้เนาะครับอาจารย์
ปล่อยหยังก่อน
ปล่อยปลาได้นำบ่ครับแนวนี้
บ่ได้เด้อปล่อยได้แต่ปลาหางนกยูงเอาไปกินลูกน้ำบ่ให้ยุงกินเฮานะบ่ให้มัน้เกิดลูกน้ำคันปลาแนวอื่นปล่อยลงมันก็ไป
โอ ครับ
กวนถ้าไข่มันลงมาถ้าเฮาบ่แยกไข่มันก็กิน ตัวปลาก็กินไข่มัน
อืม
กินลูกน้อยมัน
ไข่ก็กินลูกน้อยก็กินเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกมันนี่มันสิ
แม่น
น้อยแฮงบ่ครับอาจารย์
น้อยส่ำน้อยกว่าหัวไม้ขีดออก ถ้ามันหล่นลงถ้ามันเกาะลง
โอ
มันสิ้จับเป็นแยงอยู่นำขอบมัน ถ้าบ่แยกนี่หอย <coughs> พ่อแม่มันสิกินเบิดลูกกินเบิด
กินกันเองก็เป็นบ่ครับอาจารย์
หอยบ่เหลือ
โอ้
<laughs>
วันนี้อาจารย์แยกแนวได้ครับบัดนี้
เอาไข่มันไปเพาะพันธุ์อยู่หม้องอื่นบ่ให้มันคูลงนี่
โอ้
แบบอยู่ทางนอกกันนะ
โอ้โอ้ครับ โอ้หอยก็กินกันเองเนาะครับอาจารย์
กินเนี่ย
อันนี้คือหอยที่เป็นร่อนๆนี่คือหอยกินเนาะครับ
แม่น
อื
ไอ้จอกจอกกุหลาบใบบอน
ม
กินเบิด
โอ้
เลี้ยงง่ายเลี้ยงหอย
หอยนี่แสดงว่าเป็นสัตว์ที่ว่าเลี้ยงง่าย
แม่น เลี้ยงง่าย กินงะกินง่าย
โอ้
กินเบิดทุกอย่าง คนเลี้ยงก็มีความสุขได้เบิ่งหอย
อืม <laughs> สร้างรายรายได้ได้พร้อมเนาะครับอาจารย์เนาะ
<laughs> แม่น
โอ้
เป็นงาน ผู้เฒ่างานนี้ดีผู้หนุ่มก็เฮ็ดได้
อืม
บ่ได้เบียดบังงานประจำนะไผมีงานประจำนี่ไปเฮ็ดไป
ครับผม
ยามมื้อเช้ามื้อแลงก็เบิ่งเป็นเพลิดเพลิน
เดี๋ยวผมมาเห็นทีแรกผมยังออนซอนอยู่ครับอาจารย์
อืม
โอ้ ผมเจอแล้วครับคุณโอ้ เทิงไข่เทิงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับอาจารย์
แม่น
เบิ่งสีได้เหรอครับผมโอ้ย
สีเหลือง
สีเหลืองอองตองเลยครับ เบิ่งเบิ่งอืมแนวนี้กินอาหารบ่ครับอาจารย์แนวนี้
ไป
นี่กำลังยำอยู่ครับนี่
กินใบนี่มั้ยกินใบบอน
อ๋อ ครับผม ครับ อืม แสดงว่า ข้อดีคือเรามีสปริงเกอร์เนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นให้สนใจอยากเลี้ยงก็
ครับ
เชิญมาเบิ่งอยู่ฟาร์ม
อืม
ว่ามันฟาร์มใหญ่ที่สุดนะแถวนี่
ครับ
ฟาร์มฟาร์มบ่อปูนนะ
อ๋อครับ
มันใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลพุ่นน่ะเฉพาะฟาร์มบ่อปูน
ครับ
มีอยู่ทั้งหมดสิบสี่บ่อสิบห้า สิบห้าบ่อ
สิบห้าบ่อเนาะครับอาจารย์
บ่อใหญ่ๆแม่น
เพราะว่า
บ่อนบ่อน้อยๆบ่อ สี่คูณหกก็มีสามคูณห้าก็มี
อืม ครับ บัดนี้บ่อบ่อที่เราเลี้ยงนี่เราต้องเอาประมาณเท่าใดครับอาจารย์จั่งสิพอดี
บ่ บ่บ่มีจำกัดแล้วแต่พื้นที่
อืม
บ่อใหญ่เราใส่หอยหลาย
ครับ
บ่อน้อยใส่หอยน้อยตามพื้นที่บ่มีจำกัดบ่มีรูปแบบ เฮ็ดตาม
อืม
เรามีเนื้อที่
อืม
เนื้อที่ที่บ่ได้ใช้ประโยชน์ ข้างเรือนข้างซานหมู่นั้นเอาไว้ก็รกซื่อๆเออเอาไว้ก็รกซื่อๆที่แต่ก่อนเป็น
เฮ็ดได้เบิดบ่ครับอาจารย์ โอ้
คอกไก่ตัวนี้
นี่บ่ครับ
แม่น
โอ
ค้อกไก่ก็มาประยุกต์เลี้ยงหอย เลี้ยงไก่บ่ทน ข้าวเปลือก
ทั้งข้าวเปียกทั้งหัวอาหารเนาะครับอาจารย์
เครื่องหัวอาหาร <laughs>
วันนี้มา เปลี่ยนมาเลี้ยงหอยเป็นเป็นจั่งใดครับอาจารย์
ดีแนว
<laughs> ดีดีนี่มันดีจั่งใดครับอาจารย์
<laughs> ดีหลาย
<laughs>
ดีก็คือบ่ยุ่งยาก บ่เป็นภาระคือเลี้ยงไก่
โอ้ครับ
แต่กี้เลี้ยงไก่บ้านไก่ไก่ตีของลูกของหลานเลี้ยง
ครับ
บ่ทนซื้อข้าวเปลือกมาให้มันอันนี้หาเก็บเก็บผักนำข้างรั้วข้างหยังมาวีลงก็มันก็ อยู่ได้ของมัน
ว่าแต่เป็นพืชสีเขียวบ่ครับอาจารย์
แม่นพืชที่
โอ้
นี่ล่ะคน หาได้นำฮั้วนำสวนนี่เบิด กินฮอดยอดมันสำปะหลัง
เออคล้ายว่าถ้าเฮ็ดแนวนี้ส่ำเป็นวงเวียนส่ำอันนั้นเราเลยนะครับเนาะเกษตรพอเพียงเนาะครับอาจารย์
แม่นเกษตรพอเพียง
เพราะว่าที่ที่สังเกตเบิ่งแล้วว่าอาจารย์นี่คือสิกับข้าวกับน้ำเราคือสิ เราอยากเราก็มาหยิบเอาได้นะครับอาจารย์
แม่ก็มาเอาได้แม่น้
โอ
นั่นคือหัวใจหลัก
ครับผม
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ โอ้ เป็นเป็นไอเดียดีเลยนะครับอาจารย์เนาะ
อยู่นี่มีเลี้ยง เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาไหล
ครับ
เลี้ยงหนูนา
หนูนาก็เลี้ยงบ่ครับอาจารย์
แม่นเลี้ยงกบ
โอ้ กบกบนี่บ่ครับอาจารย์
นี่กบนี่กบอยู่ใน ไอ้ตู้นี่กบตัวอย่างนี่
โอ้ กบงามพร้อมเนาะครับอาจารย์
<laughs> อืมแผ่นไปเบิ่ง
อ๋อ นี่นะครับ
เบิ่งเบิดทุกอย่าง
สีเหลืองอ่องต่องมันได้กบอาจารย์ นี่ครับ
พันธุ์หมูกอบ
อืม นี่ครับ อันนี้วันสิพร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอครับอาจารย์
แม่น
อืม
เลี้ยงไว้กับ เพื่อความ อ่าเป็นเป็นงานอดิเรกเป็น ก็ใครก็อยู่ซื่อ ได้เบิ่งก็เพลิดเพลินฆ่าเวลาไป
อ๋อครับผม
มีความสุขในการเลี้ยง
อืม
พืชน้ำสัตว์น้ำทุกชนิด
ครับ
มีอยู่มีกิน แบบเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับผม
อยากกบบ่ต้องไปตลาดอยากหอยก็บ่ต้องไปหางมนำหนอง
อืม
อยากหนูนาก็บ่ต้องไปใส่แหวนำทุ่งนานี่เต็มอยู่สังกะสีนี่แฟนไปเบิ่งนี่
นี่บ่ครับโอ
แม่น้
คล้ายๆว่า ครบวงจรเลยเนาะครับอาจารย์
หนู แม่นหนูนาอยู่นี่ประมาณเจ็ดสิบตัวพ่อแม่ลูก เต็มก็ทยอย
โอ้ครับ
ทยอย ปรุงอาหารไปนำ
โอ้
<laughs>
อาจารย์ครับบัดนี้พื้นที่ที่อาจารย์เลี้ยง หลายๆอย่างนี่ประมาณจัก ไร่ครับอาจารย์
หวยบ่พอไรดอก
บ่ครับ
รวมกันเบิดก็ประมาณบ่บ่พองาน
บ่ถึงงานอีกบ่ครับอาจารย์
คันไปจับอันบ่มาหยุ่มใส่กันนี่ก็บ่พองานดอก
อืม พื้นที่พื้นที่บ่ถึงหนึ่งงานเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าสามารถเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้
เศรษฐกิจพอเพียงจากอาชีพรองสู่อาชีพหลักก็ได้
อืมนี่ครับ สามารถ ว่ามันบ่ได้เป็นอาชีพรองเลยครับอาจารย์ถ้าคนทั่วไป <laughs> เอาคนทั่วไปนี่สามารถเป็นเป็นอาชีพหลักได้เลยครับอาจารย์
แม่นก็เอา คันหอยใหญ่เราก็ไปนึ่งขายตลาดนัดจั่งซี้
อืม
มื้อละห้าสิบกล่องคือไปนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
ที่ไปหอยมันใหญ่นำบ่ทัน
โอ
ไปว่าแต่วางลงก็วางบ่พอชั่วโมงก็ห้าสิบกล่องก็ขายขาดกล่องละห้าสิบบาทก็มื้อละสองพันห้าเดือนหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่นถ้ามีหอยขายเบิดเดือน
้ อืม โอ้ครับ
บ่แม่นรายได้น้อยๆเดะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หอยมันใหญ่บ่ทัน ไปขายว่างหั้นเดือนเดือนหนึ่งเดือนที่แล้วนี่ก็ ขายหอยอยู่สิบกว่ามื้อก็เบิดรุ่นมัน ต้องรออีกเอ่อเดือน
อืม อืม
ปลายเดือนธันวาไปขายใส่ปีใหม่ก็สิได้อีกประมาณไปขายอีก ประมาณสิบกว่ามื้อ สิบซาวมื้อ
โอ้แสดงว่าขายได้ขายตลอดเนาะครับอาจารย์
แม่นแต่ว่ามันก็ ทิ้งช่วงประมาณสามเดือน เพอหอยเรามันบ่อยังบ่หลายบ่อ
อืม
บ่อสิบสี่สิบห้าบ่อนี่ขายขายบ่ครบเดือนเดะ
อืม เพราะว่า มันใหญ่บ่ทันมันบ่ครับอาจารย์
ใหญ่ใหญ่บ่ทันเป็นรุ่นเป็นรุ่นคือจั่งรุ่นน้อยๆที่ถ่ายมาจาก
โอ้
ที่เบิ่งมาจากฟาร์มนั่น
อาครับ
ตรงส่ำหัวโปมือ
ครับมัน
ต้องรออีกประมาณสองเดือน
หอยหอยประมาณสองเดือนบ่ครับจั่งขายได้
บ่แล้วสี่เดือน
หอยถ้าออก
สามเดือนถึงสี่เดือนแล้วแต่ความสมบูรณ์ของผู้เลี้ยง
สาม สามถึงสี่เดือนบ่ครับ
แม่น
สามถึงสี่เดือนนี่คือพร้อมขาย
ที่ ของพร้อมเอาไปนึ่งแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อครับ
รุ่นบ่าวสาวนะรุ่นเอาไปนึ่งแซ่บ
อ๋อครับ ประมาณสี่เดือนเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
บัดนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เลยครับอาจารย์ ประมาณจักเดือนครับจังสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับ
ห้าถึงหกเดือน มันก็เริ่มไข่จากสี่เดือนพี่ละแต่ไข่มันสิร่างน้อย
อืม อืม
ร่างน้อยๆ ไปเริ่มไข่จากสี่เดือน
อืม
ไข่ไปเรื่อย
นี่นี่เนาะครับอาจารย์เนาะเนี่ย
แม่น
แล้วสิไข่เต็มเลยพุ่น
ส่วนอยู่การเผา
พุ่น
เอ็ม
โอ้
ซูมไปเบิ่ง
พุ่น อืม
แต่ที่ขายออนไลน์ก็
โอ้
ขายดิบขายดีเดี๋ยวนี้มันก็ผ่อนลงแหน่
อืม
เพราะคนมีหลายเขาต้องใส่เอาไปนึ่งขายเอานะ
ครับเพราะว่าเขาก็เอาไปขยายเขาเอาไปหนึ่งเองก็ขยายขยายเองเนาะเนาะครับอาจารย์ครับ
แม่นก็แล้วแต่แล้วแต่
อืม อืม
แล้วแต่เราฟาร์ม
โอเคครับผม
หอยใหญ่แล้วสิหมุนแนวใด
ครับผม
ก็ไปแจกพี่แจกน้องก็แล้วแต่
โอเคครับผมอันนี้คือเป็นข้อคิดดีๆนะครับผมจากอาจารย์หน่อยเนาะครับเนาะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ รบกวนอาจารย์นะครับ <laughs> ครับ
คันสนใจก็มาซื้อได้ครับอยู่บ้านทางสายหลังโรงเรียนทางสาย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะครับอาจารย์
ครับครับตำบลหนองกินเพชรวารินเท่านี้แหละ
โอเคครับ ครับผม
ไปมาสะดวกอยู่ไกลซีเรียน
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับผมครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ